ผมรู้ตัวมาตลอดว่าผมไม่ใช่ผู้ชายที่ perfect ผู้หญิงที่ perfect เขาย่อมรู้เลือกออก
เธอบอกเลิกฉันเพียงไปคบคนใหม่เธอรู้แบบนั้นแล้วกลับมาหาทำไมเธอบอกรักฉันจะไม่ขอมีใครกับพูดตอนนั้นฉันเสียใจเหลือเกินในเวลานี้แต่ในที่ไหนฉันก็ไม่มีเธออยู่เหมือนเดิมแล้วไงในตอนนี้จากเวลาไหนเธอก็รักแฟนใหม่และทิ้งฉันไว้ที่เดิม วันที่เธอจากไปวันเดียวกันที่บอกรักกับแฟนใหม่ฉันดู ตอนนี้หมดเวลาแล้วเธอก็ทิ้งฉันไปกับแฟนใหม่คนที่เขาดีกว่าฉันส่วนตอนนี้เธอไม่ได้ความทรงจำ13 มกราคมวันที่เธอทิ้งฉันสิ่งที่เหลือคือความทรงจำฉันเอง ฉันพยายามคบคนใหม่เธอรู้แบบนั้นแล้วกลับมาหาทำไมเธอบอกรักฉันและจะไม่ขอมีใครคำพูดตอนนั้นทำให้ฉันเสียใจเหลือเกินในตอนนี้แต่ที่ไหนฉันก็ไม่มีเธออยู่เหมือนเดิมแล้วไง ตอนนี้จากเวลาไหนเธอก็รักแฟนใหม่และทิ้งฉันไว้ที่เดิมไม่เหตุผลแต่ทำฉันไม่มีตัวตนปล่อยให้ฉันอยู่ความสับสนว่าเตือนเราอยู่ด้วยกันสองคน
ผมไม่ใช่คน
ดีแล้วผมไม่ใช่ผู้เสพไม่เคยดังแม้แต่เธอจะบอกทุเรศแทบงง
ตื่นเช้ามาจะ
ข้อความว่าเลิกกันด้วยเหตุผลที่กดไม่อ่อนหรือจูบไม่หอมตอนเราคบกัน
เพลงนี้ฉันแต่งให้เธอ
เพลงก่อนเธอจากฉันและบอกว่าฉันผิดเอง
ไอ้คนที่ผิดสุดท้ายก็ฉันเองด้วยความที่เป็นผู้ชายกูกลับต้องอายสุดท้ายก็กูเองที่ผิด
เธอจากหน้าหีกูก็เชื่อเธอบอกกูสันดานแย่แม่กูก็เชื่ออีก
กูไม่ขออธิบาย
ความจริงมันฟ้องจากท้องแม่ที่เกิดมาไม่เคยมีด่าทนน้องฉันเดียวคบคนใหม่แต่รู้แบบนั้นแล้วก็มาหาทำไมเธอบอกรักฉันจะไม่ขอมีใครคำพูดตอนนั้นมันทำให้ฉันเสียใจเหลือเกิน ตอนนี้จากที่ไหนฉันก็ไม่มีเธออยู่เหมือนเดิมแล้วไง ตอนนี้จะเวลาไหนเธอก็รักแฟนใหม่และทิ้งฉันไว้ที่เดิม
คุณคุยกับคนอื่นอยู่แล้วทำไมคุณไม่บอกผมนะ